สกนิกรทุกหมู่เหล่าจังหวัดกระบี่ได้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระอุโบสถวัดแก้วโกรวาราม พระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการองค์กรภาครัฐภาคเอกชนประชาชนจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกระบี่ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยได้ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่มแด่พระภิกษุและสามเณร71 รูปเพื่อร่วมแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภิกษุสามเณร ในการจัดพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในโอกาสวันคุณทางเทศบาลเมืองกระบี่ ซึ่งได้จัดโต๊ะสำหรับวางสิ่งขอบคุณอปปร.ที่มาอำนวยความสะดวกในเรื่องของการจราจร และที่ขาดไม่ได้ในการประกอบพิธี ในวันมหามงคลในวันนี้
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ผู้บริหารจังหวัดข้าราชการทุกภาคส่วนเข้าร่วมแสดงความมุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดินปฏิบัติหน้าที่ในฐานะข้าของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประชาชนสังคมและประเทศชาตินอกจากนี้จังหวัดและอำเภอมีการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์พัฒนาปรับภูมิทัศน์ตามสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญเช่นจิตอาสาพัฒนามัสยิดกลางจังหวัดกระบี่เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติด้วย